สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel เลยนะครับ พบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงการงานล้วนๆเลยนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเจือปน <laughs> นะครับของทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกันยายน 2564 นี้นะครับ คลิปการงานของทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไรบ้าง มาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะฮะดวงการงานของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะครับ คือนี่อัดมา10ราศีเลย ไม่ได้เบรกเลยผม <laughs> ก็เลยหิวน้ำเมื่อกี้อัดของราศีกันนะเสียงหายไปเลยอยู่ดีเสียงหายต้องไปดื่มน้ำหน่อยนะครับ เข้าเรื่องดีกว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะ มีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวจันทร์เลข2ทีนี้ดาวจันทร์เนี่ยมันย้ายทุก2วันครึ่งมันเอาขึ้นกระดานดาวไม่ได้ให้ดูยังไงก็ดูไม่แม่นนะครับเพราะว่า2วันครึ่งอ่ะย้ายอ่ะแป๊บแป๊บงานก็เปลี่ยนแป๊บแป๊บก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยหยิบดาวจันทร์มาทำนายกันนะครับหลายคนสงสัยอ้าวแล้วไม่ถ้าไม่หยิบดาวจันทร์มาทำนายเนี่ย แล้วจะทำนายยังไงดูยังไงจริงๆมันมีวิธีการดู ในรูปแบบอื่นเรื่องโหราศาสตร์แต่ว่า มันต้องดูพื้นดวง มันไม่สามารถพูดเป็นคลิปรายเดือนแบบนี้ได้มันต้องเอาดวงท่านมาดูว่าการงานจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างไรก็ตามแต่จะบอกว่าดูไม่ได้ดาวจรเลยก็ไม่ถูกทำคลิปแล้วเราก็ต้องดูให้ได้นี่ครับไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะครับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจะบอกอะไรกับเรื่องการงานชาวลัคนาราศีตุลบ้างผมจะเปิด3ใบนะครับเพราะเราถามคำถามเดียวนะครับใบที่1นะครับเป็นโอ้โห5ดาบนะครับใบที่2นะครับ เป็น King of Swords นะครับและใบสุดท้ายนะครับใบที่3นะครับเป็น7เหรียญนะครับ แม่เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีตุลคงเหนื่อยหน่อยแน่เดือนนี้ อ่ะไพ่ใบที่1นะครับไพ่5ดาบนะครับไปถึงอุปสรรคปัญหานะครับที่เราต้องฝ่าฟัน ลำพัง <laughs> ลำพังด้วยนะไม่มีใครมาฝ่าฟันกันเราด้วยนะไพ่ใบที่2นะครับ King of Swords ครับ ฝ่าฟันแล้วชนะครับเพราะไพ่ King of Swords หมายถึงผู้ชนะอุปสรรคผู้เอาชนะปัญหาแล้ว ชนะแล้วมีบัลลังก์ชนะแล้วมีที่ยืนชนะแล้วได้รับการยกย่องนะครับและใบสุดท้ายที่เห็นเนี่ยคือ7เหรียญนะครับเรื่องเงินยังต้องรอ <laughs> แต่ถึงแม้ว่าแบบจะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้เนี่ยนะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะได้เงินนะคงได้แค่เครดิตชื่อเสียงได้รับการยอมรับแค่นั้นก่อนนะครับเรื่องเงินเนี่ยอาจต้องรอหน่อยมาช้านิดนึงนะครับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวอันนี้ก็ บอกหน่อยนะว่าเหนื่อยนะท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่า งานมีปัญหา ถึงแม้ว่าท่านจะจัดการเรื่องปัญหานั้นนะผ่านไปได้ด้วยดีก็คือนะแต่ว่า เรื่องเงินเนี่ยมันยังไม่หมุนเข้ามา ก็ต้องบริหารการเงินให้ดีอย่าปล่อยให้ ไพ่ใบเจ็ดเหรียญเนี่ย มันทำงานในลักษณะที่ทำให้เราลำบากคือไพ่เจ็ดเหรียญเงินมันคอยอยู่ในอนาคตดังนั้นปัจจุบันมันยังไม่ได้ บริหารเงินให้ดีเสียตั้งแต่วันนี้พอถึงเวลาที่ รายได้มันขาดหายไปหรือเราต้องรอเก็บนะครับมันจะได้ไม่ลำบากเดือดร้อนท่านที่ทำงานประจำนะครับระวังมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายท่านที่ยังว่างงานอยู่ก็ สมัครงานเลยไม่ต้องคอยนะครับแล้วก็การสมัครงานเนี้ยอย่าไปกังวลเรื่องของการเดินทางอย่าไปกังวลเรื่องของ โรคภัยจริงๆมันก็ต้องกังวลแหละแต่ว่าดวงแบบนี้ออกเดินทางเถอะนะครับมันจะต้องมีปัญหาบ้างการเดินทางมันเป็นอุปสรรคปัญหารูปแบบหนึ่งในเรื่องของการดูดวงนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเดินทางมากๆหน่อยอ่ะมันก็มีโอกาสที่ ดวงไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องงานมันถูกชดเชยชดใช้ออกไปนะครับแล้วมันมี King of Swords กับ7เหรียญเนี่ยรออยู่แสดงว่ามีโอกาสที่จะได้งานแล้วก็ได้เงินในอนาคตนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงการงานของชาวลัคนาราศีตุลครับสำหรับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมกันนะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปอย่างอื่นตามมาให้ด้วยนะครับแล้วสุดท้ายอย่าลืมกดแชร์กันนะฮะกดแชร์ไปแล้วนะครับ เผื่อว่ามีคนไหนที่ได้ดูได้ฟังแล้วเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยก็ได้กุศลกับเราด้วยนะครับก็กดแชร์กันไปเยอะนะฮะสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ